สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและพวกตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐเนี่ยทำให้สถานการณ์ ในยุโรปไม่น่าไว้วางใจใช่หรือไม่ เมื่อกลุ่มพันธมิตรเนโต้นะได้รับคำสั่งจากทรัมป์นะครับให้เพิ่มงบประมาณกลาโหมของพวกเขานะครับขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ และการออกมาเตือนและก็ขู่รัสเซียนะครับของประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะว่าพันธมิตร ของสหภาพยุโรปนะครับ นะควรต้องตอบโต้นะครับในกรณีการละเมิดน่านฟ้าและอาณาเขตนะชายแดนของเนโต้นะครับอย่างจงใจของรัสเซีย ในขณะที่ผู้นำระดับสูงหลายชาติในเนโต้นะครับมองว่ารัสเซียและยุโรปนะกำลังอยู่ในสถานการณ์เผชิญหน้ากันแล้วนะของสงครามลูกผสม ต้องเตรียมพร้อมรับมือ วันนี้นะครับมีข่าวพันธมิตรใกล้ชิดนะของรัสเซียในยุโรปบนความตื่นตัวระดับสูง นะการตรวจแถวทหารของพวกเขานะที่ส่งสัญญาณเตรียมพร้อมอย่างจริงจังหรือไม่นะครับเบลารุสเตือนเนโต้ อะไรนะครับมาดูข่าวชิ้นนี้กัน ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าทหารและกองกำลังกึ่งทหารนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นายบนความตื่นตัว เบลารุสนะครับเตรียมพร้อมนะสำหรับสงครามใช่หรือไม่ บรรดาการตรวจสอบนะครับแบบฉับพลันส่งสัญญาณการขยายตัวบรรปลายที่มีโอกาสเป็นไปได้ โดยลูคาเชนโกนะครับส่งการเตือนผ่านทางบรรดาการตรวจแถวทหารอย่างเต็มรูปแบบกองทัพบกนะครับ สามหมื่นห้าพัน นาย กองทัพอากาศ หนึ่งหมื่น นายประจำการหรือไม่ เบลารุสแสดงโชว์กำลัง การก่อตัวขึ้นนะครับของเนโต้ตะวันออกจุดชนวนความพร้อมรบเบลารุส โดยท่ามกลางนะครับบรรดาความตึงเครียดนะที่เพิ่มสูงขึ้นกับยุโรป เบลารุสนะครับกำลังยกระดับการป้องกันของพวกเขานะครับต่อต้านเนโต้ ซึ่งประธานาธิบดีเบลารุสนะครับอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกได้ออกคำสั่งการตรวจสอบฉับพลันของกองกำลังติดอาวุธทั้งหมด และบรรดาหน่วยทหารของเบลารุสจะเข้าสู่ ระดับสูงสุดนะครับของความพร้อมรบต่อต้านบรรดาภัยคุกคามใดๆ บรรดาการเคลื่อนพลการซ้อมรบจะถูกจัดขึ้นเพื่อที่จะทดสอบขีดความสามารถปฏิบัติการของกองกำลังเบลารุส โดยบรรดาการตรวจสอบฉับพลันนั้นนะครับเป็นกิจวัตรแต่บรรดานักวิเคราะห์กล่าวอ้างว่าเบลารุสกำลังส่งสัญญาณหนึ่งแก่เนโต ซึ่งเบลารุสนะครับเป็นหนึ่งการขยายตัวทางยุทธภูมิรัฐศาสตร์นะครับของ ทหารการทหารรัสเซียนะครับ ให้คุณค่านะสำหรับทำเลที่ตั้งและก็ความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันอย่างเต็มที่ โดยในการจัดอันดับนะครับ เอ็ม พี อาร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับของลำดับที่ สี่สิบสอง เนี่ยสะท้อนว่ากรอบทางการทหารแบบลูกผสมนะครับของเบลารุสพึ่งพานะต่อความร่วมมือของรัสเซีย เบลารุส นะเพิ่มความกดดันต่อตะวันตกหรือไม่ ความแข็งแกร่งทางการทหารและทิศทางกองทัพนะครับ มีบุคลากรทางการทหารประจำการนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นายนะครับ ข้อมูลของ ไอ ไอ เอส เอส นะ สองพันยี่สิบสาม มีกำลังพลสำรอง ห้าแสน นายนะครับ จาก ซี ไอ เอ World Facebook มีกองกำลังกึ่งทหารนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายนะ เป็นทหารที่ดูแลภายในผู้พิทักษ์ชายแดน และก็กองกำลังอื่นๆ มีบุคลากรกองทัพบกนะครับ สามหมื่นห้าพัน นาย ไม่มีบุคลากรกองทัพเรือนะครับ เนื่องมาจากเป็นประเทศที่ แผ่นดินไม่ติดทะเล มีบุคลากรกองทัพอากาศนะครับ หนึ่งหมื่น นาย มีรถถังประจันบานหลักนะครับ ที เจ็ดสิบสอง บี มากกว่า ห้าร้อย คัน มีพาหนะรบนะครับ หุ้มเกราะมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คัน มีปืนใหญ่นะครับ มากกว่า หนึ่งพัน กระบอก มีอากาศยานรบนะครับ มากกว่า ห้าสิบ ลำนะครับ ข้อมูลจาก เอ่อ เอส ไอ พี อาร์ ไอ นะ ปี สองพันยี่สิบสาม มีเฮลิคอปเตอร์มากกว่า สี่สิบ ลำ มีอากาศยานขนส่งมากกว่า สิบห้า ลำ มีเครื่องบินรบไอพ่นนะครับ ซู สามสิบ เอส เอ็ม สี่ ลำ มีเครื่องบินรบไอพ่นนะครับ มิก ยี่สิบเก้า ยี่สิบ ลำ มีอากาศยานนะครับ โจมตีภาคพื้นดินนะครับ ซู ยี่สิบห้า สิบห้า ลำ แล้วก็เบลารุสนะครับ เป็นประเทศที่แผ่นดินนะครับ ไม่ติดทะเล และไม่ต้องคงรักษากองทัพเรือ ยุโรปนะครับกำลังหนุนนะสำหรับสงครามใหม่หนึ่งใช่หรือไม่ โดยการเคลื่อนไหวนะครับ เอ่อ ของเบลารุสนะมาหลายวันภายหลัง ห้า ประเทศเนโต้นะครับ เลือกที่จะไม่เข้าร่วมสนธิสัญญาออตตาวานะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งสนธิสัญญาออตตาวาได้ห้ามบรรดาชาติเนโต้นะครับ จากการใช้ทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคล แต่โปแลนด์ ฟินแลนด์ ลิทัวเนีย เอสโตเนีย และรัสเวีย จะเลือกนะที่จะไม่เข้าร่วมสนธิสัญญาออตตาวานะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยลูคาเชนโกนะครับ ยังได้ออกคำสั่งการตรวจสอบนั้นท่ามกลางบรรดาการบุกรุกรานนะครับ โดรนของรัสเซียที่ถูกกล่าวหาในน่านฟ้าเนโตอีกด้วย ซึ่งบรรดาพันธมิตรเนโตนะครับ ได้กล่าวหารัสเซียนะของการส่งบรรดาโดรนผิดกฎหมาย และดำเนินปฏิบัติการ ทำลายล้างต่างๆ โดยคำสั่งต่างๆของลูคาเชนโกนะครับ มาภายหลังการซ้อมรบร่วมทางการทหาร ซาพาด สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับทางรัสเซียในไม่นานมานี้ ซึ่งทหารของเบลารุสและรัสเซียนะครับ มากกว่า หนึ่งแสน นาย ได้จัดการโชว์กำลัง ต่อบรรดาประเทศเนโต แม้แต่โปแลนด์นะครับ ยังได้ปิดพรมแดนต่างๆของพวกเขาในช่วงระหว่างการซ้อมรบร่วมรัสเซียและก็เบลารุสนะครับ ในเดือนกันยายน ท่าทีนะครับของทุกฝ่ายในยุโรปนะดูเหมือนกำลังตื่นตัวนะครับในการเตรียมความพร้อมนะหากเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมา เหมือนไม่มีฝ่ายใดถอยเลยนะ สัญญาณที่ส่งออกมานะจากรอบทิศเนี่ยทำให้บรรยากาศความตึงเครียดในยุโรปเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับในทุกๆวัน วันนี้นะครับเบลารุสพันธมิตรที่ใกล้ชิดรัสเซียนะครับทั้งทางด้านความสัมพันธ์ทางการทหารแล้วก็พื้นที่ทำเลที่ตั้ง ก็ได้มีการตรวจแถวทหารแล้วครับแบบฉับพลันตรวจสอบความพร้อมรบกันแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะไม่ว่านะครับเบลารุสเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์นะเชิงยุทธวิธีของรัสเซียเนี่ยประจำการอยู่ด้วยนะครับนั่นหมายความว่า หากด่านหน้าเนี่ยคือเบลารุสแตกนะครับ นะเมื่อเกิดสงครามใหญ่กับเหล่าชาติเนโต้ตรงแนวหน้าแล้วเนี่ยนะครับ เบลารุสนะครับก็มีสิทธิ์นะที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนี้นะครับในการปกป้องตนเองได้นะครับ ถ้าหากปูตินเนี่ยยอมให้เบลารุสเนี่ยใช้ได้ เราอาจจะเห็นนิวเคลียร์นะครับยุทธวิธีลูกแรกเนี่ยถูกจุดขึ้น บนพรมแดนเนโต้ก่อนเลยนะครับ อย่างชาติตัวตึง นะทั้งหลายนะอย่างโปแลนด์ลิทัวเนียเอสโตเนียรัสเวีย เป็นต้นนะครับ นะหากคิดจะรุกรานเข้ามายังเบลารุสนะครับประกอบกับข่าวล่าสุดนะครับว่าบรรดาชาติเนโต้เหล่านี้นะครับได้ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาออตตาวานะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นข้อตกลงนะที่ชาติเนโต้จะไม่ใช้ทุ่นระเบิดนะต่อต้านบุคคล มันการแสดงเจตจำนงนะครับของชาติเนโต้เหล่านี้นะครับที่กำลังถอนตัวออกมาก็บ่งบอกว่านะพวกเขาก็เตรียมความพร้อมรบนะกับทางรัสเซียแล้วก็เบลารุสเช่นเดียวกันใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็หวนกลับมาใช้ทุ่นระเบิดกันอีกครั้ง หลังนี้นะครับสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่ามันถูกเตรียมการเตรียมพร้อมนะครับไปทุกด้านเลยนะครับทุกฝ่ายนะครับ ก็รอเพียงแค่เสียงนกหวีดนะครับจะดังขึ้นเท่านั้นนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไร และอย่างไรนะครับเราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นำเสนอให้เห็นพัฒนาการของทุกฝ่ายทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมรบการตรวจแถวสวนสนามนะการเตรียมสรรพกำลังอาวุธนะครับแล้วก็การถอนตัวออกจากสนธิสัญญานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ